ตอนที่ 3 เจ้านายใจดี เหมกรตรงไปพบคุณแม่ของยายฟ้าที่โรงพยาบาล หลังโทรไปหาคุณแม่ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ได้รับมา พบสาววัย40 กว่า ที่ดูไม่แก่กว่าวัย ถอดแบบลูกสาวมาราวกับว่าเป็นพี่สาวน้องสาว ประมาณสัก 11 โมงได้ คุณแม่ยังนั่งรอคิวพบแพทย์หางแถวยาวเหยียด ด้วยอาการปวดร้าวระบมต้นแขนจนไข้ขึ้น คุณแม่ยายไหมนั่งหนาวสั่นบนเก้าอี้สีฟ้ารายเรียง เต็มไปด้วยผู้ป่วยมารอรับการรักษา เหมกรตรงไปรับคุณแม่ บอกกับคุณแม่ของยายฟ้าว่าเป็นสวัสดิการของพนักงาน เขาเป็นเจ้านายของยายฟ้า เพิ่งรับเธอเข้าทำงานเป็นแม่ครัว ดีใจจังเลยค่ะ ฟ้าได้งานแล้ว เพียงแต่ค่ารักษาพยาบาลจะหักจากเงินเดือนลูกสาวดิฉันด้วยไหมคะ เป็นคำถามแรกที่คุณแม่ถามนายจ้าง หลังจากที่ถูกพาตัวขึ้นรถยุโรปหรู ซึ่งเขาไม่รังเกียจหล่อนเลย ยังพาไปส่งถึงโรงพยาบาลเอกชนอีกแห่งไม่ไกล เจ้านายใจดีคนใหม่ก็ชี้แจงไปว่าเขาดูแลพนักงานอย่างเท่าเทียม อาจด้วยความเป็นกังวลของคุณแม่ ลูกสาวได้โทรมาบอกก่อนหน้านี้ว่าคุณเหมกรจะมารับ แต่ไม่ได้บอกรายละเอียดมากนัก ก่อนที่จะได้รับคำตอบว่านายจ้างที่ดี จะให้ความช่วยเหลือลูกน้อง ต่อให้ไม่ใช่เด็กใหม่อย่างยายฟ้า ในเมื่อเขารับเธอเข้าทำงานแล้ว เชื่อว่าฝีมือทำอาหารระดับเธอ สามารถทำให้ร้านของเขามีรายได้อีกมากมายมหาศาล ร้านอาหารที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว จะได้กำไรงอกงามยิ่งกว่า ยายฟ้ามีพรสวรรค์ด้านการทำอาหารเป็นอย่างมาก แน่นอนว่าการที่ลูกค้ามาร้านอาหาร ก็ต้องมารับประทานอาหารอร่อยๆ ตำแหน่งเชฟหลักในโรงครัวนับเป็นพนักงานคนสำคัญของธุรกิจร้านอาหาร บางร้านถึงกับแย่งเชฟ จ่ายเงินเดือนตัดหน้าที่มากกว่า เพื่อให้ได้ตัวเชฟฝีมือดีไปด้วยซ้ำ ไม่ว่าเหตุผลของเขาคืออะไร คุณแม่ยายไหมขอบคุณนายจ้างคนใหม่ทั้งน้ำตา หล่อนสารภาพจากใจว่าตลอด2 ปีมานี้ ในโรงงานที่ทำงานอยู่ ไม่เคยมีใครดีกับหล่อนและลูกสาวเลย ทั้งการปฏิบัติ สายตารังเกียจเดียดฉัน ทั้งหมดมาจากความผิดของคุณแม่เอง แต่เรื่องมันก็นานมากแล้ว เหมกรปลอบคุณแม่ให้ใจเย็นลง พาหล่อนไปลงประวัติคนไข้ด้านหน้าแล้วเขาได้แจ้งกับทางโรงพยาบาลว่าใบเสร็จการรักษาของบริษัทสมุทรปราการฟู้ด ซึ่งพนักงานของร้านอาหาร The Garden Mystery ใช้สิทธิการรักษาที่นี่ ขอบคุณนะคะ รบกวนคุณเหมกรมากแล้ว แม่รอพบคุณหมอเอง แม่นั่งรถสองแถวกลับเองได้ค่ะ คุณไปทำธุระเถอะค่ะ ครับ เดินทางดีๆนะครับ ยังไงแม่ถึงบ้านแล้วก็ไลน์บอกฟ้าหน่อย ลูกสาวจะได้ไม่เป็นห่วง ใบหน้าหล่อเหลาคมคายดูใจดีเมื่อบอกลาคุณแม่ เหมกรคงไม่มีเวลาไปส่งคุณแม่พนักงานเพราะว่าเขาต้องไปทำงานเช่นกันคุณแม่กลับรั้งเขาไว้ด้วยท่าทีอึกอึกอักอัก ยายฟ้าไม่ได้บอกอะไรแม่เลยเรื่องไปสมัครงานที่ใหม่ร้านอาหารของคุณเหมเลิกงานดึกมากไหมคะ ลูกค้าส่วนใหญ่เลิกงานก็มาทานอาหารเย็นร้านปิดดึกคงจะต้องเลิกดึกนะครับเข้างาน10 โมงเลิก4 ทุ่มกว่ามีอะไรไม่สะดวกหรือเปล่าครับคือเส้นทางเข้าโรงงานค่อนข้างมืดแต่ว่าเดี๋ยวแม่จะช่วยยายฟ้าจัดการเรื่องที่พักเองค่ะไม่เป็นอะไรนะคะขอบคุณคุณเหมกรมากๆค่ะขอโทษด้วยที่ถามนะคะ อ๋อครับไม่เป็นไร เหมกรดูท่าจะรีบร้อนไปจริงๆเขาส่งคุณแม่แค่นั้นยกมือไหว้สวัสดีผู้ใหญ่กว่าเพื่อไปขึ้นรถยนต์ในลานจอดรถยนต์ใต้ตึกของโรงพยาบาล ทางด้านในหัวปุลินกำลังหงุดหงิดหัวเสียเดินงุนง่านไปทั่วโรงงานก่อนจะตัดสินใจขึ้นรถยนต์ในช่วงเย็นเหยียบคันเร่งมิดด้วยอารมณ์เกรี้ยวกราดหวังไปจัดการกับศัตรูคู่อาฆาตทั้งสองในคราบอดีตลูกน้อง อยู่ดีๆยายฟ้าก็เขียนใบลาออกไปสมัครงานที่อื่น ยังกล้ามีคนรับเธอเข้าทำงานทั้งที่เขามีเส้นสายทั่วทั้งเมืองที่นี่เป็นไปได้ยังไงกัน2 ปีที่ผ่านมาหลังจากที่แม่ของเขาเสียชีวิตไป พ่อก็ล้มป่วยสติเลอะเลือนเขาได้ไปทาบทามให้สองแม่ลูกมาทำงานในโรงงานใช้แรงงานทั้งสองเป็นกรณีพิเศษแม้ยายฟ้าจะต้องอ่านหนังสืออย่างหนักเพื่อไปสอบในวันหยุดด้วยความที่เธอยังเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเปิดแห่งหนึ่งวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เธอจะมาทำงานในโรงงานเธอทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเขาก็ใช้งานเธอจนล้มป่วยโดยไม่สนใจทั้งเธอและแม่ยังได้เงินเดือนเท่าเดิมโดยไม่ได้รับสวัสดิการใดๆเหมือนพนักงานคนอื่น เขาไม่ทำประกันให้สองแม่ลูกคู่นี้อย่างจงใจเฉพาะเจาะจงไม่มีสลิปเงินเดือนรับทุกอย่างเป็นเงินสดโอนเข้าบัญชีเท่านั้น เวลาโอนก็ครบถ้วนไม่มีเกินไม่มีค่าทำงานล่วงเวลา อุปนิสัยของยายฟ้าไม่ใช่เด็กมีปากมีเสียงในเมื่อแม่ของเธอไม่ได้ถูกฟ้องข้อหาเป็นเมียน้อยต้องชดใช้หนี้หัวโตนับว่าเป็นบุญเท่าไร การได้เห็นสองคนนั้นทุกข์ยากลำบากนับเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของนายหัวปุลินแถมสองแม่ลูกไม่ได้ทรัพย์สินของพ่อเขาไปแม้แต่บาทเดียว ล่าสุดเขาเพิ่งสั่งให้ลูกน้องไปจับตัวเธอมาว่าจะพามาเป็นนางบำเรอ เลี้ยงดูปูเสือไว้ในบ้านหลังเล็กๆเพราะเห็นว่าหน้าตาสะสวยเธอจะได้ลิ้มรสการเป็นเมียน้อยเหมือนแม่เธอเสียบ้างหลังจากที่เขาตกลงแต่งงานกับรตี ทุกอย่างกลับไม่เป็นไปตามแผนเมื่อคนหัวอ่อนเอาแต่ร้องไห้ซุกอยู่หลังแม่ถามแม่จ๋าแม่จ๋าหนูจะทำยังไงดี ดันยอมรับสภาพหนี้อยู่ดีๆก็พูดจาหัวหมอรู้กฎหมายยังบอกว่าจะนำเงินมาจ่ายเธอเขียนใบลาออกเดินเชิดหน้าออกจากโรงงานไปสวยๆยังหลอกด่าเขาผ่านรตีว่าเป็นพวกจิตใจสกปรก ไอ้สมจิตมันไม่ได้เอายาสลบไปปิดปากนางตัวดีแล้วลากคอมาตามคำสั่งฉันเหรอ เกิดอะไรขึ้นทำไมเด็กนั่นไม่เป็นอะไรลืมตามาเถียงชอดชอดตั้งท่าจะวางมวยใส่ผู้ชายตัวโตๆอีกต่างหาก นายหัวใหญ่เห็นไม่ชอบมาพากลเขาให้ลูกน้องไปคอยตามสืบเรื่องของเธออยู่ห่างๆเห็นเธอไปสมัครงานเป็นแม่ครัวที่ร้านอาหารเพื่อนสนิทก็ถือโอกาสไปทักทายส่งข้อความไปบอกก่อนว่าจะเข้าไปพบ เจ้าตัวก็อยากพบเขาอยู่พอดี ไปไงมาไง ลมอะไรหอบนายหัวปุรินมาถึงร้านนี้ได้ล่ะ เพื่อนสนิทยืนอยู่ด้านหน้าลานจอดรถยนต์โล่งกว้างใจนึกโกรธเคืองเพื่อนอยู่ลึกๆแต่เป็นเพราะการอบรมสั่งสอนเป็นอย่างดีของครอบครัวทำให้เหมกรเลือกที่จะเปิดใจรับฟัง ปุรินกลับมีสีหน้าเข้มเครียด แกอย่ามายุ่งกับเรื่องของฉันไอ้เหม แกหมายถึงเรื่องอะไร สองแม่ลูกนั่น ในแววตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความเครียดแค้นปุรินเจอก้างตัวใหญ่ที่ดูท่าจะไม่ยอมเขาเช่นกัน ร่างสูงในเชิ้ตสีครีมหล่อเหลาเดินนำหน้าพาแขกเข้าร้านอธิบายด้วยน้ำเสียงนิ่งเรียบ น้องมาสมัครงานเข้าตามเงื่อนไขฉันก็รับไว้ยายฟ้าทำอาหารอร่อยมากระดับเชฟภัตตาคารไม่ได้กินข้าวอร่อยแบบนี้มานานแล้วนะจะกินก็ต้องบินไปต่างประเทศไปยืนรอต่อคิวร้านดังน้องฝีมือดีทำอาหารอร่อยจริงๆ จะอร่อยแค่ไหนกันไม่ใช่ว่านางเสนอตัวขายเรือนร่างให้แกเหรอเลยติดใจอย่างอื่น ก่อนดูถูกคนอื่นแนะนำให้ไปลองชิมดูก่อน เป็นทีเพื่อนปรามด้วยท่าทีดุดันข่มขู่ว่า ฉันมองเห็นแกมีแต่คำว่าอคติทำไมทำตัวเป็นเด็ก3 ขวบเลยนะเหมกรเดินไปอย่างไม่สบอารมณ์แต่เขากลับละวางอคติลงได้ด้วยความมีสติสัมปชัญญะวางตัวดีอย่างที่แม่สอนเอาไว้ทุกอย่างขนาดว่าเพื่อนทำไม่ถูกเขาก็พยายามเข้าใจว่าเพื่อนแค้นหญิงสาวเพราะอะไรอีกคนนั้นถูกเลี้ยงดูมาอย่างไร ในเมื่อปูลินเติบโตมาอย่างคนรวยที่เอาแต่ใจตนเป็นใหญ่จึงไม่พูดเรื่องนั้นต่อจะดีกว่าเพราะพูดไปจะสูญเสียความสัมพันธ์กันเปล่าๆร้านอาหารใหญ่โตที่เต็มไปด้วยลูกค้ามากหน้าหลายตามาจองโต๊ะเต็มร้านจนแทบไม่มีที่ว่างในช่วงหัวค่ำวันนี้เจ้าของร้านและนายหัวปูลินเลือกที่นั่งบนเก้าอี้บาร์คอยสอดส่องสายตาดูการทำงานของเชฟและลูกครัวสไตล์ร้านอาหารเมืองนอกแม่ครัวใหญ่เดินเข้าๆออกๆจากประตูที่กั้นไว้กับห้องครัวด้านหลัง ที่นั่งของพวกเขานอกจากจะเห็นพ่อครัว3 คนแล้วยังมีบาร์เทนเดอร์ชงเหล้าเสิร์ฟค็อกเทลในแก้วทรงสวยให้ลูกค้ากับมือด้วยรอยยิ้มเป็นมิตร ดวงไฟสีนวลสลัวทำให้ร้านแห่งนี้บรรยากาศโรแมนติกด้านนอกเป็นสนามปิ้งย่างเล็กๆสำหรับครอบครัว เหมกรดูภาคภูมิใจกับร้านอาหารแห่งนี้ซึ่งเป็นหนึ่งในเครือบริษัทส่งออกอาหารของครอบครัวโชติธาดาไม่น้อย ลูกค้าเยอะขึ้นทุกวันยิ่งกว่าตอนที่เชฟคนเก่าอยู่เสียอีก คุณเหมคะ เสียงตะโกนเรียกเจ้าของร้านอย่างดีใจ ร่างบางในชุดสีขาวสะอาด รวบผมเรียบร้อย หน้าผากแซมเม็ดเหงื่อ ฉีกยิ้มกว้างมาแต่ไกล ยายฟ้าออกมาทักทายลูกค้าด้านหน้าครัวได้สักพัก ทำให้เธอไม่สกปรกมาก หลังอยู่ครัวใหญ่มาทั้งวัน เธอยังหาเวลาแต่งหน้าอ่อนๆ ทาริมฝีปากสีเชอรี่ ดูน่ารักในสายตาหนุ่มๆ ที่เหลียวคอมองแม่ครัวคนสวย มีอะไรหรือ หญิงสาวส่งกระดาษปึกเล็กๆให้เจ้านายที่มีสีหน้างุนงง โดยไม่สนใจส่วนเกินอีกคนเลย คือว่าลูกค้ามาดามใหญ่ให้ทิปมาเยอะมากเลยค่ะ หนูคิดว่าควรแบ่งให้กับพนักงานทุกคนในครัว พวกเขาทำงานเหนื่อยเท่าๆกันกับหนู แต่หนูไม่รู้ว่าจะไปแลกเงินที่ไหนค่ะ หนูคงยังไม่ได้เข้าเมืองหรือว่าไปห้าง เท่าไหร่ล่ะ $500ค่ะ ฮะ เจ้านายหนุ่มยิ่งประหลาดใจ ลูกค้าใจป๋าโต๊ะไหนให้ทิปเยอะขนาดนั้น แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีมหาเศรษฐีบางคน เงินเพียงเท่านี้ อาจเป็นเศษเงินของเขาด้วยซ้ำ ขณะชายร่างสูงกำยำข้างๆกันหัวเราะออกมาอย่างเย้ยหยัน ไม่ใช่ คนเขาทำเงินตก เธอเก็บได้เลยขโมยมาเหรอ สัญชาตญาณเมียน้อยน่ะ พวกขี้ขโมย เฮ้อ นี่แกรับคนแบบนี้เข้ามาทำงานได้ไง พี่จะเก็บไว้ให้เธอก่อน คอยแบ่งให้พนักงานครัวทุกคนตอนเลิกนะ ไหน ลูกค้าโต๊ะไหนล่ะ เจ้านายหนุ่มส่ายคอมองไปตามฝ่ามือเล็ก โต๊ะฝั่งสวนอาหารเลยค่ะคุณเหม พูดจบ หนึ่งหนุ่มลุกขึ้นสะบัดหน้าพรืบไป เพราะเสียหน้าเป็นอย่างมากจนนั่งต่อไปไม่ไหว ส่วนอีกหนึ่งคนในฐานะเจ้าของร้าน ก็คงจะต้องเดินไปทักทายลูกค้า เพื่อเอ่ยคำขอบคุณ